สวัสดีครับนักเรียนชั้นป.4 ครับ สัปดาห์นี้เรามาเจอกับวิชาสังคมศึกษา EP ที่ 12 กับคุณครูก้องครับ อังคารนนท์อักษรพันธ์ซึ่งในสัปดาห์นี้ครับจะเป็นการทบทวนความรู้นะครับในบทที่ 1 ของหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรียนรู้ภูมิศาสตร์ครับซึ่งในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นั้นก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องภูมิศาสตร์ในหน่วยการเรียนรู้แรกนั้นเราก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องการใช้แผนที่และรูปถ่ายซึ่งเราเรียนไปใน EP ที่ 9 10 และก็ 11 สัปดาห์นี้ครับ EP ที่ 12 เราจะมาทบทวนความรู้กันแบบรวดเร็วหลังจากนั้นจะมีคำถาม 5 ข้อนะฮะท้ายคลิปวิดีโอ 5 ข้อข้อละ 2 คะแนน 10 คะแนนนะฮะเก็บคะแนนท้ายหน่วยนะบทที่ 1 นะครับเรื่องการใช้แผนที่และรูปถ่ายครับเราไปเริ่มนะฮะทบทวนกันถึงเรื่องแผนที่ครับก็คือเครื่องมือภูมิศาสตร์ที่แสดงลักษณะพื้นผิวโลกโดยใช้การย่อส่วนและใช้สัญลักษณ์เพื่อแทนสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับย้ำอีกรอบหนึ่งครั้งที่ 3 แล้วจะต้องอยู่บนพื้นผิวโลกบนวัสดุแผ่นราบเท่านั้นที่อยู่ใต้พื้นผิวโลกใต้ดินนั้นเราไม่นับหรือนำมาเขียนนะบนแผนที่ แผนที่ข้อมูลจะมีลักษณะทางกายภาพทรัพยากรสถานที่เราจึงควรมีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับแผนที่ดังนี้ครับ แผนที่เนี่ยจะมีการแบ่งประเภทหลักเกณฑ์ในการแบ่งเนี่ยที่แตกต่างกันครับนักเรียนแต่ในระดับชั้นป.4 เราจะแบ่งตามลักษณะการใช้งาน ซึ่งแบ่งออกเป็น2ประเภทได้แก่แผนที่อ้างอิงและแผนที่เฉพาะเรื่องทีนี้ไปลงรายละเอียดความหมายของแผนที่อ้างอิงและแผนที่เฉพาะเรื่องกันครับ แผนที่อ้างอิงหมายถึงแผนที่พื้นฐานนะครับสำหรับนำพัฒนาเป็นแผนที่ชนิดอื่นต่อไปนะแผนที่อ้างอิงที่สำคัญได้แก่แผนที่ลักษณะภูมิประเทศซึ่งแสดงลักษณะทางกายภาพของพื้นที่ไว้เช่นอาณาเขตความสูงความต่ำความราบของพื้นที่ความชันต่างๆของพื้นที่ภูเขาป่าไม้และก็แหล่งน้ำครับ ต่อไปแผนที่เฉพาะเรื่องเป็นแผนที่แสดงข้อมูลเฉพาะเรื่องใดเรื่องหนึ่งครับเช่นแผนที่รัฐกิจแสดงเขตที่ตั้งของอำเภอจังหวัดแผนที่ป่าไม้แสดงอาณาเขตของป่าไม้นะความอุดมสมบูรณ์หรือว่าความกว้างของป่าไม้นั่นเอง แผนที่ท่องเที่ยวครับแสดงที่ตั้งสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของอำเภอหรือจังหวัดต่างๆแผนที่แสดงเส้นทางการคมนาคมของขนส่งทางบกเช่นแผนที่เส้นทางรถไฟ แผนที่ทางหลวงแผ่นดินเป็นต้นครับผมนั่นก็คือแผนที่ที่แบ่งตามลักษณะการใช้งานครับ ต่อไปการสืบนะฮะการสืบค้นและอธิบายข้อมูลด้วยแผนที่นะฮะความรู้เบื้องต้นเขาบอกว่าจะทำให้เราสามารถสืบค้นและอธิบายข้อมูลจังหวัดของเราได้ด้วยแผนที่มีความเป็นปัจจุบันนะฮะให้ข้อมูลเกี่ยวกับจังหวัดจำนวนมากก่อนที่เราจะนำแผนที่ไปใช้งานเราควรทราบหลักเบื้องต้นในการใช้แผนที่ดังต่อไปนี้ครับ 1. ตรงตามวัตถุประสงค์ 2. น่าเชื่อถือ 3. ทันสมัยครับ 4. มีความผสมผสาน 5. ดูง่ายและชัดเจนครับตรงตามวัตถุประสงค์หมายถึงอะไรหมายถึงควรเลือกใช้แผนที่ให้สอดคล้องกับกิจกรรมที่ต้องใช้งานเช่นหากต้องสืบค้นอธิบายขอบเขตของจังหวัดอำเภอเราก็ควรใช้แผนที่รัฐกิจแต่ถ้าเราไปเที่ยวนะตัวอย่างเช่นครูก้องไปเที่ยวภาคอีสานครูก้องก็ควรจะมีแผนที่ของจังหวัดภาคอีสานนั่นก็คือแผนที่ท่องเที่ยวนั่นเองมันก็ต้องใช้กับให้เหมาะกับนะฮะตามวัตถุประสงค์ของเราที่เราต้องการใช้แผนที่นั้นๆนะครับข้อที่2ครับมีความน่าเชื่อถือซึ่งแผนที่นะจะมีมากมายต่างๆแต่เราควรจะเลือกใช้แผนที่นะที่ผลิตจากหน่วยงานที่มีความน่าเชื่อถือเป็นที่ยอมรับได้มาตรฐานอาจจะเป็นทั้งหน่วยงานของรัฐหรือหน่วยงานเอกชนก็ตามแต่ควรจะต้องมีประสบการณ์ในการ จัดทำแผนที่รวมถึงมีวิธีการที่ทำได้มาตรฐานนั่นเองนะฮะ ต่อไปข้อที่3ครับแผนที่จะต้องมีความทันสมัยจะต้องมีการปรับนะครับให้ทันสมัยอยู่เสมอตัวอย่างแผนที่ที่ต้องทันสมัยก็แผนที่ท่องเที่ยวเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญต่างๆก็อาจจะมีเพิ่มขึ้นในแต่ละจังหวัดข้อมูลก็จะต้องมีความทันสมัยนักท่องเที่ยวก็จะได้อัปเดตสถานที่ท่องเที่ยวไปในตัวเช่นเดียวกันนะครับผม ข้อที่4ครับแผนที่จะต้องมีความผสมผสานครับเนื่องจากแผนที่แต่ละแบบจะมีข้อดีข้อจำกัดนะฮะแตกต่างกันดังนั้นการใช้แผนที่หลายแบบร่วมกันเพื่อศึกษาเรื่องราวของจังหวัดก็จะทำให้ข้อมูลที่เราได้นั้นมีความหลากหลายและยังเป็นการตรวจสอบความคลาดเคลื่อนของข้อมูลได้อีกทางหนึ่งนะครับ ต่อไปครับข้อที่5แผนที่จะต้องมีความดูง่ายและชัดเจนเราควรเลือกแผนที่ที่มีสัญลักษณ์ที่เป็นมาตรฐานสากลสามารถเข้าใจได้ง่ายไม่ได้มีความซับซ้อนรวมถึงแผนที่ต้องมีขนาดใหญ่ครับเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ชัดเจนดูง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือหลักเบื้องต้นในการใช้แผนที่นะครับผม ต่อไปรูปถ่ายบ้างครับรูปถ่ายคืออะไรรูปถ่ายคือภาพนะที่ได้จากกล้องถ่ายภาพนะฮะสิ่งต่างๆหากเราใช้รูปถ่ายกับแผนที่ต่างๆก็จะทำให้การสืบค้นและอธิบายข้อมูลทางกายภาพนะของแหล่งทรัพยากรต่างๆนั้นหรือสถานที่สำคัญของจังหวัดมีความถูกต้องครบถ้วนมากยิ่งขึ้นที่มากไปกว่านั้นทำให้เราสามารถเห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับทีนี้เขาบอกว่านะฮะ รูปถ่ายที่นำมาใช้มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นเครื่องมือในการให้ข้อมูลเกี่ยวกับจังหวัดของเรา ลักษณะของรูปถ่ายที่เกี่ยวข้องกับลักษณะทางภูมิศาสตร์เป็นรูปถ่ายที่แสดงลักษณะภูมิประเทศแม่น้ำภูเขาอ่าวน้ำตกแหลมชายฝั่งหรือป่าไม้ครับ เขาบอกว่านะฮะ รูปถ่ายจะช่วยให้เราได้ข้อมูลตามที่สายตาเราเห็นเป็นการบันทึกนะความรู้ความทรงจำที่สายตาเราเห็นในสถานที่นั้นๆทำให้เข้าใจลักษณะทางกายภาพของพื้นที่ได้ดียิ่งขึ้นจากที่เราจะดูภาพวาดหรือลักษณะของแผนที่อย่างเดียวเราอาจจะจินตนาการไม่ได้ว่าจะมีความสูงต่ำมีความรกหรือว่ามีความอุดมสมบูรณ์มากแค่ไหนแต่ครับการใช้รูปถ่ายนะฮะในการสืบค้นเกี่ยวกับแผนที่ก็มีข้อมูลจำกัดเนื่องจากเห็นพื้นที่เฉพาะบริเวณที่ถ่ายภาพเท่านั้นไม่ใช่ภาพรวมของพื้นที่ทั้งหมดนั่นเองนะฮะ ทีนี้นะฮะรูปถ่ายเป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ที่สำคัญอย่างหนึ่งในการศึกษาเรื่องราวของจังหวัดได้เรานะฮะจึงควรทราบหลักการในการใช้งานรูปถ่ายดังต่อไปนี้ครับ 1 ครับมีข้อมูลพื้นฐาน 2 ตรงตามวัตถุประสงค์ 3 ดูง่าย 4 ทันสมัย 5 น่าเชื่อถือและ 6 คำนึงถึงข้อจำกัดครับทีนี้ไปดูรายละเอียดแต่ละข้อกันครับ ข้อมูลพื้นฐานในรูปถ่ายก็คือเราจะต้องทราบข้อมูลพื้นฐานของจังหวัดนั้นหรือจังหวัดที่อาศัยอยู่จากสื่อต่างๆมาก่อนเมื่อเห็นรูปถ่ายเราก็จะเข้าใจและสามารถเลือกนำมาใช้งานได้เหมาะสมครับข้อที่2ครับหลักการในการใช้งานรูปถ่าย จะต้องตรงตามวัตถุประสงค์การนำรูปถ่ายมาใช้เป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ต้องเลือกรูปถ่ายที่มีความน่าเชื่อถือให้ข้อมูลที่ถูกต้องและเหมาะสมกับลักษณะงานที่นำไปใช้ครับ ข้อที่3ครับจะต้องดูง่ายรูปถ่ายสามารถแสดงสีของสิ่งต่างๆได้เสมือนจริง มีความคมชัดสามารถจำแนกลักษณะทางกายภาพภูมิประเทศและวัตถุต่างๆได้ชัดเจน ข้อที่4ครับทันสมัยเราจะต้องใช้รูปถ่ายที่มีความทันสมัยเช่นเดียวกันกับแผนที่นะให้ใกล้เคียงกับปัจจุบันมากที่สุดเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ตรงกับความเป็นจริงนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่5ครับหลักในการใช้งานรูปถ่ายคือต้องมีความน่าเชื่อถือมีนะฮะตรวจสอบมีการตรวจสอบรูปถ่ายจากแหล่งต่างๆหรือใช้รูปถ่ายนะที่จัดทำจากหน่วยงานของรัฐหรือเอกชนที่มีประสบการณ์ตรงในเรื่องนั้นๆเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องครับและข้อสุดท้ายครับการใช้งานรูปถ่ายจะต้องคำนึงถึงข้อจำกัดนะเลือกใช้งานให้เหมาะสมกับลักษณะงานรวมถึงใช้ร่วมกับแผนที่เพื่อได้ข้อมูลที่ถูกต้องตรงกับความเป็นจริง นั่นก็คือหลักการใช้งานรูปถ่ายนั่นเองนะครับ ทีนี้นะฮะสรุปสั้นๆอีกครั้งหนึ่ง 1. จะต้องมีข้อมูลพื้นฐาน 2. ตรงตามวัตถุประสงค์ 3. ครับมีความดูง่าย 4. ทันสมัย 5. น่าเชื่อถือและ 6 ครับคำนึงถึงข้อจำกัดของการใช้งานรูปถ่ายนั่นเอง ต่อไปครับ ภาระงานใน EP ที่ 12 ให้นักเรียนตอบคำถามท้ายหน่วยที่ 4 บทที่1นะฮะเขียนลงสมุดวิชาสังคมศึกษาด้วยลายมือที่สวยงาม อย่าลืมเขียนชื่อชั้นและเลขที่นะครับ มีคำถามทั้งหมด 5 ข้อ 5 คะแนน ข้อละ 2 คะแนน ครูจะแอบบวกลายมือที่สวยงามด้วย ส่วนคนที่ทำงานไม่เรียบร้อย ขออนุญาตหักความเรียบร้อย 2 คะแนนนะครับ ทีนี้มาดูกันครับคำถามครับ ข้อที่ 1 แผนที่คืออะไรขอข้อแม้อีกอย่างหนึ่งทำไปทีละข้อไม่ต้องลอกโจทย์และเว้นไว้เพราะไม่อย่างนั้นนะครับ เด็กๆอาจจะใช้พื้นที่ไม่พอหรือเว้นไว้เหลือ หรือเว้นไว้ไม่พอ ดังนั้นทำให้เสร็จ1ข้อขีดเส้นใต้และขึ้นข้อต่อไปข้อที่2ขีดเส้นใต้ ขึ้นข้อที่3ให้เสร็จทีละ1ข้อ ข้อที่1ครับคำถามแรก2คะแนนครับ แผนที่คืออะไร ข้อที่2ถ้าแบ่งแผนที่ตามลักษณะการใช้งาน แบ่งได้กี่ประเภท ได้แก่แผนที่อะไรบ้าง ข้อที่3หลักการเบื้องต้นในการใช้แผนที่มีอะไรบ้าง ข้อที่4รูปถ่ายที่ใช้ร่วมกับแผนที่ต่างๆคืออะไร ข้อที่5หลักการในการใช้งานรูปถ่ายมีอะไรบ้าง นี่คือ5ข้อครับโจทย์ให้นักเรียนกลับไปฟังอีกหนึ่งรอบลอกโจทย์เขียนตอบด้วยลายมือที่สวยงาม และส่งลงในอัลบั้มนะฮะวิชาสังคมศึกษา EP ที่ 12 อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ถูกต้องสำหรับวันนี้ครับ EP 12 ลาไปก่อนสัปดาห์หน้ากลับมาเจอกับ EP ที่ 13 สัปดาห์นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ตั้งใจทำงานนะครับนักเรียน